ปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
จ้ะจะเริ่มทำ
โอ้ฝนตกพี่น้องเกือบพ่อพ่อปู
อืม เดี๋ยว
ใกล้ปูติดกิจนิมนต์
อืมใครจะให้หลวงตาไปแทน
ให้หลวงตาไปแทนปูว่า ฝนตก
<laughs>
เอาท่านผู้ชมสูตรทำเงินงวดที่ผ่านมาเห็นป่ะพี่น้อง
ฝน อืม
นะครับ เลขวิ่งปูให้วิ่งหนึ่งกับสองมาน้ำกันเนาะปูเนาะ
เออ มา
งวดก่อนแปดกับเก้า
เออ
มาด้วยกัน
วันนี้ก็มานำกันนี่แหละ
หกสาม
อืม
พี่น้อง สมสายยาอีหลี สายตัดตัดตัวไหนออกตัวนั้น เด่นหลักหกเด้ปูเด่นหลักหกหกหนึ่งหกสองหกสาม เออ นะครับผม
อืม
มาหกสามมาสามหกนะครับ แล้วก็ชุดสรุปปูท่านผู้ชม นี่คือชุดสรุปปูสายตัด เห็นไหมครับ
อืม
อ่า เด่นบนหนึ่งกับสองนะปูนะ
อืม
เด่นล่างสองเด่นบนสองกับหนึ่งมาน้ำกันมาล่าง
อืม
เด่นให้จับใส่หก
อืม
พี่น้อง เด่นล่างสองโอ้บ่ได้จับเด่นล่างก็ถือว่าแม่น
อืม อืม
เอาสูตรทำเงินครับผม
เพราะงั้นก็
เอฟ ซี รอ
เฮ็ดง่ายดี
ครับเฮ็ดง่ายเฮ็ดได้เลย
อืม
นะครับหกสาม ท่านผู้ชม มาสามหก
วันที่หนึ่งวันไหน
หนึ่ง
ที่หนึ่งค่ะ
สิงหาครับปู
เอาบ่
ฝนตกตั้งตีหาบ่ปูอยู่นี่
ตกตีห้าคนแล้วบ่ได้บิณฑบาตได้
โอ้ไปบิน บินได้เบ็ดบินบ่ปู
บ่ได้บิณฑบาตได้
อืมฝนตกบ่หยุดพี่น้อง
แต่บ่เศร้าครับอันนี้ดิ้นดิ้นอยู่ปานนี้นะ
ครับ สูตรทำเงินเด้อท่านผู้ชมเด้อ
อืม ทำง่ายๆเขียนสมาธิ
สูตรง่ายๆครับปูเคยบอกสูตรแล้ว
หาแต่เลขติดมาใส่
อ่า สามหกเอาเอาหกเลขท้ายนะปูนะ
อืม
ไล่ไปอีกแค่ตัวปู
หกตัว
หกตัวหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง
อืม
อ่า
สอง สาม สี่
สี่
ห้า
หกโอ้งามทั้งหมดนี่ปู
อืมนี่ตารางก็จะได้ ถ้าจับเป็นตารางแล้วมานำกันได้สิบตัว
อืม
<laughs>
มาด้วยกันได้ทุกตัว
อืมถ้าจับเป็นตาราง
ครับ
สี่ ห้าหก มาด้วยกันได้ทุกตัวทีนี้คิดตาราง เด่น
เห็นชัดป่ะพี่น้อง
เด่นอยู่บนล่างเลยเด้อ
เอา เด่นสามกับสี่ในตารางว่ามีสามเจ้าค่ะ
ตารางสูตรสูตรมาขั้นเด้อ
อืม
ครับ อืม
<laughs> สูตรสูตรมาแล้วครับ
ครับ
เอาตามสูตรเลย
ค่ะ
เอาวิ่งสามกับสี่ป่ะปู
วิ่งสามกับสี่เดือน
เอา
วันนี้สามกับสี่
คืองวดที่แล้วนี่ในตารางยังมีหนึ่งกับสองอยู่ดิพี่น้อง
วันนี้มีตัวเดียว
อืมงวดที่แล้วนี่
วันนี้เหลือเด่นตัวเดียวเท่านั้นนะ
งวดที่แล้วนี่
อืม
ครับหนึ่งกับสองเห็นป่ะครับ
วันนี้สามกับสี่
เอางวดนี้คือจะสามกับสี่สามมันไม่ในตาราง
สามบ่มีเออ
ครับ
จับคู่
เก้าสี่เก้าห้าเก้าหก
อืม
ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า อืมศูนย์หามาอีกแล้วบัดนี้
อืม มาแล้วมาทุก
<laughs> มาหลอกมาล่อนอีกแล้วศูนย์ห้า
มาอีกแล้ว
สูตรทำเงินนะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
อืม
อืม
เดินดีเด้อท่านผู้ชมเด้อ
อืม
นะครับ
มาอีกแล้ว
เก้าศูนย์หนึ่งสี่ห้าหก
อืม
ครับ
ถ้าสี่มันขึ้นมา
ครับ
ถ้าสี่มันขึ้นมามันต้องไม่สูตรมัน มันขึ้นมาจังสี่ เอาลักสีตัวกันนะ
ครับ
นี่ถ้ามันจะมาตัวกัน ไม่ได้ <laughs>
หาเด่นวิ่งเนี่ย
เหลือตัวเดียวเนี่ย
เหลือเหลือแต่ได้ปูเหลือซี ครับเอาบ่มีตัวไปกบปูตัวเล็กวิ่งงวดเนี่ย
จะบอกเรามาตัวกันนี่
วิ่งสี่ สี่ตัวเดียว
ตัดออก
ครับ
ตัดออก
โอ้คือตัดหาเก้าค่ะเก้าห้า
อ่า
อ
ตัดตัวไหนออกตัวนั้นเลืยพี่น้องนะครับงวดที่แล้วตัดหกสามนี่ปู
ม
แฮ่
<laughs>
แฮ่ เพราะว่าตามสูตร
ครับ
โอ้
นี่เด้
ครับ
ตรงกันไม่ออกมันบ่ค่ะปู่
อืม
ตรงห้าเก้าแล้วก็ศูนย์หก
อืม ตัดออกหมดเลย
ครับ
เหลือเด่นรักสี่แบบนี้แค่นี้ เหลืออยู่สามคู่
สามคู่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่
อืม
ตัวเน้นๆตัววงตัวใดปู
นะ วงได้หลายตัว
วงตัวใดปู
วงตัวนี้แหละ
เก้าหากระตัดติปูเก้าหาตรงกันบ่
ตรงกัน
ครับตรงครับตรงตัวใดปูสูตรใด
สูตรคู่ห้าเจ็ดแปด
สูตรปูหาเจ็ดแปด แต่ว่าสูตรนี่ก็เคยพาอยู่ที่ปูเคยออกอยู่เด้
ออกออกหกสองมันชอบออก
อ่าเคยออกอยู่เด้
มันชอบออกตัวนี้ประจำมันหลายงวดเลย
เคยออกอยู่ที่ปูสูตรสูตรตรงกันเนี่ย
เออ ตรงกันก็ออกเรื่อยอยู่แต่ว่าก็โดนๆจังแค่นั้น
อืม เด่นหลักสี่นะปูเนาะ
อืม
เก้าสี่ ศูนย์สี่หนึ่งสี่วงกลมที่ หนึ่งสี่อ่าท่านผู้ชม นะครับไปหาหยิบจับ
ลอตเตอรี่
อ่าสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้
อืม
อืม
แล้วเด่นตัวเดียว โอ้สามบ่มี
ศูนย์หาหนึ่งหานี่ก็ร่องบ่ปูหรือเด่นแตหลักสี่
ล่อง ล่องเลย
<coughs> แต่ว่านี่สี่เด่น
อืมสี่เด่นตัวเดียว
เด่นสามกับสี่สี่เด่น
อืมเด่นตัวเดียว
ครับ อืม
สี่เด่นตัวเดียว
นะครับ
อืม
ชุดบนล่างของปูก็รอก่อนนะพี่น้องเด้อเอาชุดสูตรทำเงินไปก่อน
เอากดทำเงินไปก่อน
อืม เอานี่ครับแคปตัวยังไง
จุดบนล่างนะลอยชุดหนึ่ง
อ่ารอชุดหนึ่งปูว่า
เออ
อันนี้จะเห็นชัดเลยพี่น้องเด้อบ่าวเถาเขียนตัวยังไงให้อันนี้ของปู
เออ อืม
อืม นี่ครับ
อืม
สูตรปูนะครับท่านผู้ชม สูตรทำเงิน อืม ที่จริงไงจะมีสามกับสี่มาปู
อืม
อ่าแต่ว่าสามบ่มีปูเลยตัดออกเด้อพี่น้องเด้อ
สามบ่มีเลย
นะครับสามไม่มี บ่แม่นสี่กับสามจะมานำกันอีกบ่ปู
อ๋อบนเนี่ยแต่ว่ามานำกันสองงวดอ่ะ
อ่า เอาเบาเท่าเขียนไว้ให้เต็ม
<laughs> เออ
วิ่งสี่กับสามแต่ว่าสามบ่มีในตาราง
เออ สามบ่มีคู่เลย
อ่าปูก็เลยตัด ตัดเอาเหลือแค่เด่นแค่สี่เนาะปูเนาะ
อืม
อ่าเด่นแค่สี่นะพี่น้องเด้อเอาแค่สี่
อืม
อืม หลักสี่กะเก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่
อืม
เม็ดเดียวเลยบอกปูเนี่ย
อืม
นะครับไปหาหยิบจับไปหาสั่งจองสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เด้อพี่น้องเด้อหาลอตเตอรี่ไว้ นี่แล้วผมมาจะมาตัวตัดปูอีกแล้วนี่เก้าห้าเก้าหกนี่ปู
อืม อืมบ่แน่ละ
อ่าท่านผู้ชม นี่งวดที่ผ่านมานี่
อืม
เห็นบ่ มาตัวตัดมาหกสาม
<laughs>
วิ่งเนี่ยหนึ่งกับสองเนี่ยมาน้ำกันงวดที่แล้วนี่แปดกับเก้านะปู
อืม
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 เอ้าปูศูนย์หกหนึ่งหกคือตัด หลักหกนี่คือตัด
ว่ามันที่บ่มา
หกบ่มา
อืม
ติดหกบ่มา
อืม
อืมท่านผู้ชม
คิดว่ามันที่บ่มาตามสูตร
ครับ
<laughs>
สูตรทำเงินของปูนี่มาถึงสองหนึ่งมาถึงสามหกเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
นะครับ
ตีตารางแล้วมานำกันได้ทุกตัว
นี่ สามหกมาด้วยกัน
อืม
เอ้ย
สองหนึ่งมาด้วยกัน
สองกับหนึ่งมาด้วยกัน
อืม
ท่านผู้ชม นี่ สามหกสองหนึ่ง
อืม
อืม งวดนี้ก็ดีแล้วปู
อ่า
ห้าศูนย์ห้าเก้า
<laughs> เป็น
เลขประจำเบ้าเท่าท่านผู้ชม
เป็นไปได้หมดแต่เลขยังบ่ออก
เออ ครับ แต่ว่าวิ่งสี่กับสาม
อ่า
นะครับ ตัด สามโมมี่พี่น้อง
อ่า
เหลือแต่สี่ อ่าเหลือแต่สี่
หรือผู้ใดมีก็จับเอาผู้ใดมีเลขเด่นก็จับเอา
อ่า จะบ่มาน้ำกันมาปูสามกับสี่
อ่าบ่แน่เลย
บ่มาดอกผมว่าในตารางบ่มี
มาสองงวดแต่เด็ก
เอามันมันมีในตารางเด้ปู
เออมันมี
นี่ มันมีในตารางสองกับหนึ่งแปดกับเก้าก็มีในตารางในงวดที่แล้ว
เออวัน วันนี้มีตัวเดียวเอองวดนี้มีตัวเดียว
เอ้ยงวดก่อน ครับ อืม
วันนี้มีตัวเดียวมีตัวสี่
ครับเอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับนะ
มีตาราง อืม
ครับสูตรทำเงินนะครับปูให้เน้นหลักซีได้พี่น้องได้เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่วงกลมที่หนึ่งสี่
อืม
นะครับเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหก
อืม
ปูตัดออกสี่คู่ระวังตัดตัวไหนออกตัวนั้น นี่หกสามเนี่ย
อืม
นะครับ มาสามหก
ระวัง
ระวังด้วยพี่น้องเด้อ
อืม
<laughs> เอากราบขอบคุณขอบคุณปูท่านผู้ชม
อืม
ให้โชคให้มาน นะครับ
อืม
สาธุครับ ฝนก็ยังตกอยู่พี่น้องคุณนะ
<laughs>
สาธุค่ะ ขอได้โชคนำปู่เด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ